สวัสดีทีมงาน WealthMagik นะคะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กองทุนที่เลือกมาแนะนำในวันนี้นะคะ จริงๆทุกกองทุนที่บลจ.ไทยพาณิชย์เอามาทำเป็น SSF RMF เนี่ย จริงๆทุกกองเรามองแล้วว่าเป็นกองทุนที่เหมาะสมสำหรับลงทุนระยะยาวนะคะ เพื่อออมเพื่อเกษียณนะคะ แต่ว่าสองกองทุนที่เลือกมาในวันนี้เนี่ยมองว่าเป็นจังหวะที่ valuation น่าสนใจนะคะ แล้วก็เหมาะที่จะทยอยเข้าลงทุนในช่วงเวลานี้ค่ะ ซึ่งก็จะมีสองธีมด้วยกันนะคะ ธีมแรกก็จะเป็นตัวญี่ปุ่นนะคะ และธีมที่สองก็จะเป็นในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะคะ ในส่วนของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีให้เลือกทั้งเป็น RMF แล้วก็ SSF นะคะ RMF จะชื่อว่ากองทุน SCBRMJP นะคะ แล้วก็ในส่วนของ SSF จะชื่อว่า SCBJAPAN SSF เดี๋ยวรายละเอียดสุภรัตน์ขอลงในลำดับถัดไปนะคะ ในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานและอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็จะมีทั้ง RMF และ SSF เหมือนกันค่ะ ก็ RMF นะคะจะชื่อว่า SCBRMPIN นะคะ ส่วน SSF จะชื่อว่า SCB Pin SSF ซึ่งสำหรับโครงสร้างพื้นฐานและอสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็นกองทุนที่บลจ.ไทยพาณิชย์บริหารจัดการเองค่ะ ทีนี้มาเริ่มที่ญี่ปุ่นก่อนนะคะ หลายๆท่านพอได้ยินคำว่าญี่ปุ่น น่าจะมีคำถามว่าแบบ เอ๊ะ ญี่ปุ่นมันลงทุนได้แล้วหรอ นะคะ จริงๆ อันนี้เป็นคำถามที่นักลงทุนหลายๆท่านเนี่ย question กันมานานนะคะ ก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนเป็นประเทศที่ถูกลืมนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา เหมือนกับจริงๆแล้วเนี่ยศักยภาพในการเติบโตระยะยาวเนี่ย เอ่อเขายังน่าสนใจ แล้วก็เขาก็เป็นประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่งในโลกนะคะ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าญี่ปุ่นเนี่ยโดนปัจจัยกดดันหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องของเอ่อผู้ติดเชื้อโควิดที่สูงด้วย แต่ว่าอย่างวันนี้เนี่ยเรามองว่าอัตราการติดเชื้อโควิดในประเทศญี่ปุ่นก็ดีขึ้น รวมถึงอัตราคนฉีดวัคซีนในญี่ปุ่นก็ครอบคลุมเกือบครบทั้งประเทศแล้วนะคะ แล้วทีนี้ถ้ามาดูในเรื่องของ valuation ด้วยความที่เขาเป็นประเทศที่เหมือนกับนักลงทุนหลงลืมมานะคะ เราก็มองว่า valuation เนี่ยเมื่อเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วประเทศอื่นๆเนี่ยน่าสนใจมากๆนะคะ แล้วก็มีผสมผสานด้วยปัจจัยหนุนอื่นๆ ก็คือถ้าเราดูในเรื่องของ เอ่อ อี พี เอส revision นะคะ ประเทศญี่ปุ่นคือเส้นประสีแดง เอ่อเป็นประเทศที่ได้รับการ revise ตัว อี พี เอส earning นะคะ สูงที่สุดนะคะ เมื่อเทียบกับทุกประเทศนะคะ รวมถึงอันนี้คือที่สุภรัตน์บอกไปว่า valuation เนี่ย เมื่อเทียบกับประเทศ develop market อื่นๆ ก็คือถือว่าไม่ได้แพงเลยในขณะที่ทุกคนน่ะ valuation ขึ้นกันไปหมดแล้ว ญี่ปุ่นเนี่ยยังซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณค่าเฉลี่ยระยะยาวนะคะ ทีนี้ก็เลยเป็นที่มาที่มองว่าโอเค ญี่ปุ่นเนี่ย valuation ตอนนี้น่าสนใจ แล้วก็ปัจจัยกดดันต่างๆเนี่ยเริ่มคลี่คลายแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมองว่าโอเคไปข้างหน้า คือตอนนี้ดูเป็นจังหวะที่น่าเข้าลงทุน แล้วก็มองไปข้างหน้าเนี่ยก็มีศักยภาพที่จะเติบโตได้ดีนะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่หยิบกองทุนญี่ปุ่นมาแนะนำในวันนี้นะคะ กองทุนแรกคือเป็น S S F นะคะ ชื่อว่า S C B Japan Active Equity Super Saving Fund นะคะ จะเป็นกองทุนที่เป็น feeder fund นะคะ เราลงทุนใน Master Fund ที่ชื่อว่า Japan Equity Partners Portfolio นะคะ ซึ่ง Master Fund กองนี้นะคะ ก็การันตีผลงานด้วย Morningstar Rating ห้า ดาวนะคะ แล้วก็เป็นกองทุนที่ต้องบอกว่าเป็นกองทุน High Conviction นะคะ ก็คือเน้นลงทุนในหุ้นจำนวนจำกัดมากๆนะคะ ที่ผู้จัดการกองทุนมีความเชื่อมั่นนะคะ ว่าจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดี ก็คือพอร์ตการลงทุนเนี่ยจะเน้นลงทุนในหุ้นแค่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ตัวเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็วิธีกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยก็คือเป็นแบบ bottom up นะคะ ก็คือวิเคราะห์หุ้นรายตัวเลย แล้วก็ลงทุนในหุ้นที่ผู้จัดการกองทุนมีความมั่นใจ โดยที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของ
เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยเขาจะขึ้นเอ็กซ์ดีแล้ว
sector หรือว่าประเทศนะคะก็คือวิเคราะห์หุ้น
อะไร
ไอกลุ่ม ซี พี แมคโคร ซีพี
เออโอเค
ออ ซี
นี้ก็จะเป็นในส่วนของผลตอบแทนย้อนหลังของ
วันจันทร์ขึ้น
ดีก็
กองทุนหลักนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวเส้นสีเงินคือผลตอบแทนของกองทุนหลักนะคะ
แปด
ตัวสีดำคือตัว Benchmark Topix Index นะคะ ก็จะเห็นว่ากองทุนหลักสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่า Benchmark
แมคโครสิบต่อหนึ่งซีพีออสิบห้าต่อหนึ่งซีพีเอฟเจ็ด
มาตลอดเลยนะคะตั้งแต่จัดตั้งกองทุน แล้วก็อย่างที่บอกว่ากองทุนเนี่ยเน้นลงทุนแบบโฟกัสมากๆ ปัจจุบันก็มีจำนวนหุ้นอยู่ สามสิบสอง ตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง Top สิบ Holdings ของกองทุนนะคะ ก็จะเห็นว่ากองทุนนี้เนี่ยหลักๆเขาเน้นลงทุนในหุ้นกลุ่ม large cap เป็นหลักนะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าดูจาก
ก็ตกลงเราจะได้ไม่ได้เดี๋ยวก็บอกมาครับ
Top Holding เนี่ย กองทุนก็กระจาย cover ไปในในหลาย ๆ กลุ่ม sector ของญี่ปุ่นนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของกองทุน RMF ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นชื่อว่า SCB Japan Equity RMF หรือว่า SCBRMJP อันนี้จะแตกต่างกันเป็น Feeder Fund นะคะ แต่ว่า Master Fund จะชื่อว่า Next Fund Nikkei สองสองห้า Exchange Traded Fund จะเป็น Index Fund ค่ะ ก็คือกองทุนหลักเนี่ยเน้นลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนล้อไปกับดัชนี Nikkei สองสองห้า นะคะ ซึ่ง Nikkei สองสองห้า เนี่ยก็คือจะลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นนะคะ สองร้อยยี่สิบห้า ตัวแรกนะคะ แล้วก็กองทุนหลักนะคะ การันตีผลงานด้วย Morningstar Rating ห้า ดาวเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือกองทุนหลักเป็น อี ที เอฟ นะคะ เทรดที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เน้นลงทุนตามดัชนี Nikkei สองสองห้า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ถ้าเรามาดูในส่วนของ Top สิบ Holding นะคะ หรือว่า Sector Allocation เนี่ย ก็ดัชนี Nikkei สองสองห้า นะคะ ก็ถือว่าเป็นดัชนีที่สะท้อนภาพเศรษฐกิจของญี่ปุ่นได้ดี เพราะว่าลงทุนครอบคลุมทุกๆกลุ่ม sector นะคะ ที่เหมือนกับว่าเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราลงทุนตามดัชนี Nikkei สองสองห้า เนี่ย ก็เหมือนกับ มีก็จะมีโอกาสเติบโตนะคะล้อไปกับเศรษฐกิจของญี่ปุ่นค่ะ